สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวจอนนี่ แล้วก็พ่อครัวตัวเจคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคย ยังอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า
กุ๊กยังวะ
ฮะ
มาทุกมื้อแล้วแต่เขาก็บ่ได้มาเข้าอยู่กัน สบายดี
อยู่สวนจ้ะพี่น้อง นี่เป็นผักอันนี้หอมลาบ พากันมาหดสวนจ้ะพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศสวน
เอาอย่างเยอะไหม
ดึงไป ดึงไป
โทษพี่ก้อนวะ
อันนี้เป็นผักสลัด ผักหอมบัว
เอาเฟืองหบอย่างนี้พี่ตูน
อัน โอ้ หอมป้อม
มันสิบ่นั่นวะอันนี้นะ
อ้าว มาเบื้องนี้แม่
เบื้องไหน
นี่แหละ แซ่บแล้วเด้อ
แผนกตึง มาหงตีนเนาะ
กันน้ำ
กันน้ำเลย
กันแท้ก็หัน
ก็กันแท้แล้ว กันลิ้นแล้ว
เออ ไว้จุ่มนะหัน
ผักหอมมา
ผักหอม ผักบง
เออ เหนียวจุ่มก็มีแล้ว
แต่ข้าวดาวนี่บ่ทันนี่นะ ปีหน้า ปีนี้บ่ทันกิน ปีหน้าได้ทัน
เออ ปีหน้าได้กิน
ข้าวดาวเลยแม่นได้สุบ่เสียมาขุดเอามา
ขุมมะเขือ มะเขือกับมักหยังกันฮะ
เผ็ดมะเขือ อีตู้ บัวละพา
คือก็เลยบัวละพา
คุณเอามาปลูก อันนี้หอม อีกจนได้ลกทิ่ม
<laughs> เขาจะปลูกให้กระต่ายกิน
บ่มีกระต่ายติ ลกทิ่มให้งัวกิน เอ้ย ข้าวหอมกระต่าย ข้าวหอมผักบง ปีนี้แหละซื้อสำคัญแล้วมาแบ่งให้
แม่งโทรมาเมื่อซื้อหัวอาหารให้กระต่ายพร้อม หัวอาหารเบิดเลย
บ่หดก็ได้มาเพชรนะ โอ้ เอามาจังตักสิบ่หดเอา
อันนี้มามานี่
เออ ขึ้นไป
<laughs> นำไป นำไป นำไป
หงกินน้ำบ่ แม่นบ่ แม่น เออ แม่นก็เด้
อยู่ไส อยู่ไส สิแม่น หงมากินน้ำหยังอยู่นี่ กินน้ำจะหดนี่วะ
เออ
สร้างว่า
เปียก
แม่ต้นหดเช้าแลงวะนี่ แน่ มีฝุ่นขี้งัวเสื้อก็งามมาแล้ว
งัวขี้แกะเผาแล้วก็ปุ๋ยจุลินทรีย์ใส่ ปุ๋ยนี่ปุ๋ยนี่ละมั้ง
ปุ๋ยขี้งัววะ
พวกขายก็ได้ที่บ่หอมไหมคะ
ขายปีกายเขาก็ขาย
โลละ 10 พัน
ขายโล 10 พัน นี่ก็บ่ขายโล 10 โล 10 นี่ โอ้ ค่ะ มันเป็นหัวใหญ่สุ่มใหญ่ แบ่งมาสิได้จักหมื่นนี่ อันนี้มันได้แบ่ง มัน
จะปลูกถี่โพดบ่แม่ตุ้นเขาว่านี่ เพื่อมันใหญ่ขึ้นนี่
ฮะ
จะปลูกถี่โพดเขาว่านะ
บ่เนี่ยมาเขาแต่งเขาก็แบ่งออก แบ่งออกไปขาย นี่กี่คนที่อยู่นี่นะ กี่คนที่อยู่นี่
หดเปียกๆ เลย แต่ว่านะ
อ้าว บ่พอวันนี้
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
เชีย
พอแล้ว เปียกกะเปียกกะดอ
เนี่ย
ข้างหดซุมื้อมันก็เปียกแล้ว บ่ได้ คือเฮาจะโดนหดเทื่อก็ ติดอยู่เฮือนข้อยตั้งงาม ปลูกหยังก็งาม ฝุ่นข้อยบ่ค่อยได้ใส่ อยู่เฮือนเฮางามเพียงงามว่าผักอันนี้นะ ฝุ่นเขาก็บ่ได้ใส่ ใส่เทื่อเดียว แต่ปลูก
งามบ่
งาม ดินมันงาม ปลูกหยังก็งาม
อยู่บ้านวะ
แม่น ใส่ฝุ่นเทื่อเดียว
มันคือน้ำดินเนี่ยเด้
บ่ได้ปลูกหัวสิงไคอ่ะแม่ต้น สวนอ้อยเพิ่น
สวนอ้อย
อ้อยอิ้วได้หั่นได้เหรอ แต่ต้องการอ้อยสั่งได้เด้อ แบบ 20 พัน
เบิ่งดูเงินจะเอาไว้กันเลย
เนาะ ธุรกิจหลายเนาะ
มา จักอยู่เถียงกับมื้อละแสนแหละ
จักงัวจักควายเนาะ เบิ่งคนหดจั่งใด ซื้อมาผักตายเบิดเถอะวะ ผักแม่ตุน
อ๋อ อยู่เฮือน เห็นว่าอยู่เฮือนหั่นนะ
จะปลูกมาจักปีแล้วอ้อยนี่
ปีกายนี่
อันนี้มันอันนั้น 5 นาทีบ่นี่
เออ
เจ้าคือบ่ปลูกซะอีกซะ
ติดอยู่ไส
ติดกับเขาเนาะ ติดกับพวกกักโตแล้วบ่
ที่ปล่อยติดโต ติดอันนั้น ติดอยู่อันนำรถ รถอันเมือนะ รถเมือพุ้นเนาะ เด็กน้อย 4-5 ปีนี่แหละ
นี่สลัดผงกับคนเดียวกับของอีโม โอ้ จะเน้นไปเบิ่งเกิดอีโมบัดนี้
ไปแล้วมื้อนั้น
งามไหม
ส่วนหลายอยู่ไส โอ้
บ่เขาเฮือนขึ้นฮอดไม้เด้
ปลูกพร้อมเดียวได้ผักสลัดผักกาดปีนี้
ผักกาดคั้นส้ม ผักสลัด
ผักแล้วสตีนั่นผักแล้วสิบ้านอันนั้น
เบิ่งฝุ่นใส่ว่าก็ยังบ่ปานใดเนาะผักนี่เนาะ
ใส่ฝุ่นเทื่อเดียว
จักขี้แกบเผา จักผักแกบเผามันก็สุดยอดแล้วนี่
ขี้แกบเผาแล้วก็ใส่ขี้งัวเทื่อเดียว คนๆ แล้วก็
กับขี้งัวนี่
เทื่อเดียว ยังบ่ได้ใส่อีกนี่ หดแต่ปุ๋ย นี่เราหดแต่อันนี้นะ น้ำหมักนี่
ไม่เว้นพริตตี้ พริตตี้ไถสวนเลย
ที่มันไม่ใช่อันเห็นนมมีสเก็ตนี่ ไม่ใส่เขาขาย
หน้าธนาคาร เออ หน้าโรงแรม
นั่นก็ได้
ร้านนี้ไงเห็นดิ มีขายไม้พร้อมนะ
จะไปซื้อบีสเก็ตมาเอ็ดนมน้ำมักไว้อีกนะ
เฮ้ย อันนั้นนะเฮ้ย นมเขาซื้อมือเข้ามาเขาว่าบูดไวๆ
อยู่ในป่องฮะ บ่ได้เจาะ นี่นมกระบูดเลย
เจาะออกมาแล้วปะไว้แป๊บเดียวมันก็บูด
เออ คามือ แต่ว่าอีเด้
มันฮ้อนเนาะ
บ่ถ้าเอื้อนเขาทอดตู้เย็น
ลูกหลายจักนมจักหัวอาหารตายแหละ
บ่เลี้ยง
เลี้ยงเก็บไข่มันเอ่ย ตัวผู้มันก็ฆ่ากินป๊อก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 
คันเลี้ยงบ่ได้อยู่สินะ เขามาเอา ง่าย
แม่นก็ กบพ่อค่อยอันเด้ เขาไปเอากินเบิดเลย เจ้าของเขาไปเอา ปลานิลเพิ่นกะถืกอันลี่ห้าโต เหลือปลานิลสองโต
เขาเอาง่ายกว่านกกระทานะ กลมปั๊บไปเดี๋ยวกันเนาะ จะได้อยู่ทุกมื้อ
อันนั้นน่ะสะ เขาจะปลูกหยังบ่
ถ้าปลูกสลัดหนูมาได้บ่มื้อนี้ค่ะ ไปโทรหาหนูบ่มันได้บ่สลัด
ปลูกผักกาดคันสลัด ผักกาดคันส้ม ขนาดผักกาดอันขาว พอได้ขายก็หัน
หน้ามันสิใส่ผักกาดส้ม หน้ามันสิใส่สลัดเจ้า
แม่สิยำสลัดผมเลย
นี่ละว่าอยู่
กินได้แล้วก็ในสลัด
บ่ขมดอกอีกน้อยหนึ่งของเจ้านะ หดน้ำตัดซุมื้อซุมื้อ
เอาสลัดมีความหดน้ำมันขม
น้ำบ่พอมันก็ขมเอ้ย
มันเป็นอย่างเนาะ
มันแก่มันก็ขมคือกัน เนี่ยมันยังอ่อนอยู่
เนี่ยก็ขม ว่ามันสิบ่ติดสำเร็จเบียร์สลัดหั่นน้อยแท้น้อยกับผักกาดส้ม ผักกาดที่มีนะ
เจ้าอันกาเบี้ยบ่
บ่ เอาน้ำเขา
อ๋อ เอามาหว่านสะสนามหนึ่ง ซ้ำสิเอา ซ้ำสิอันนั้นบง
เอาสลัดเลยดิ ของหว่านยัง
บ่ต้องเอาเฟืองปกก็ได้ เอาขี้ฝุ่นขี้งัวปก
เออ เขาก็เป็นอันนั้นแหละ เพิ่นพระเอ็ดนั่นเลยเพิ่น รถเปียกๆ แล้วเอาขี้แกบลง ไอ้ขี้งัวลง จะมาเอาในผักลง
เออ
ล่าสุดตอนอะไร
มึงลงในผักมันมาจุ่มอยู่ข้างนอก
เฮาละป้าน ป้านอันนี้แล้วเฮาก็หว่านแก่นแล้วก็ขี้งัวโหยแล้วก็แล้ว
ธรรมดาเฮาเฮ็ดปีหน้าแล้วเฮาก็จังหดเปียกๆ แล้วเอาแก่นลง แล้วก็จะเอาขี้แกบปกขี้งัวปกแล้วแล้ว
แม่น
อีกคือว่าสิเบิ่งสวนยาววันนี้ ผมเฮ็ดขาดให้เพิ่นว่าเบิ่งป้า
เอารถอันไถน้อยขาดปะ
รถไถน้อยไถมันบ่ได้ขาดแล้วมาเฮ็ดอันนี้
ก็กวนไฟไหม้เด้หั่นเนาะ เด้อันหน่อไม้อันน่ะ บ่อนเขาเจ้าจุด บ่อนเขาเจ้าถางนะ เนี่ยงามๆ หน่อเนี่ยใหญ่ๆ โอ้ อันหน่ออ้อยบ่อันฮะ ไปเพียงน้อยแล้ว อันนั้นจั่งก้นมันออก เอาหน่อมันไปแกง
3 ปีแล้ว
แซ่บก็หั่น
หวาน
3 ปีแล้วตัดทิ้งเลย มันบ่งามแล้ว อันนี้หากะปลูกปีทำอิดนี่
โอ้
อ้อยเวียงนะเจ้านี่ อ้อยน้ำเขียวนี่นี่ ซื้อแบกหนึ่ง 20,000 20,000 มาปลูกค่ะ
อ้าว มันหลุดบ่ <laughs> มันแบ่งออกตีเอ้ยนี่ แล้วมันก็แบ่งออกแบ่งออกนี่ หนาตึ๊บ
เป็นจังได๋ บ่แบ่งจังได๋
ก็แบ่งสุมเบิ่งสุมออกเอ้ย
เออ มันแง่ออกเองสิวะ
ง่าออก เขาก็รีดออก มันก็แตกง่าออก ง่าออก
โอ้
นวดแอปเปิ้ลงามให้งามว่า สุมฮาวเพนเลยนี่
ไปเบิ่งแม่หมดเดือนนี้ เดือนหน้าจะมาเบิ่งโลดนี่นะ
ก้านมันใหญ่ใหญ่ว่าเฮ้ย
โอ้ พี่ สุมมันน่ะ
ก้านมันเกือบส่ำอันสายบัวเจ้าหั่นแหละ
งามแท้งามมาก
แม่เออเปืองปลูกอยู่เถียง
เออ เขาบ่เคยไปเฮือกตัว
มันก็ตักซื้อปลาไปพันอยู่เถียง นี่พี่น้อง หอมบัวแบง มันปลูกหลายผักหลายแนวอยู่ อันมักถั่วเด้อันเถอะเนาะ มักถั่วกับมักแตงบ่
มักถั่ว มักแตง มักน้อย
โอ้ หน่อไม้หั่นน่ะ ตัดสุมมันให้มันขึ้น แล้วก็เผา บ่ เอาไว้พุ่นน่ะ เป็นสุมเป็นสุมใหญ่ๆ พุ่น พาไปนั่งชมบรรยากาศรอบๆ เพิ่นปลูกหลายอย่างแฮง สะออนเพิ่นหมั่นปลูกกันเนาะ ปลูกหลายแนวแฮงสวนเพิ่น อันอ้อยไผซะ ข้างหลัง นี่พี่น้อง บรรยากาศสวน จอนนี่ก็ขอขอบใจ FC เบิดสุผู้สุคนที่คอยให้กำลังใจ คอยติดตามบ่าวจอนนี่นะพี่น้อง ซั่นจอนนี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จอนนี่ แล้วก็เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายก็กล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ
สบายดี